ญาติๆได้ทยอยมารับร่างของคนงานที่เสียชีวิตจากเหตุตึกก่อสร้างของสตง.ถล่มกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดแล้วค่ะ ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจมีญาติมารอรับร่างนางคำแสนอายุ 47 ปี ที่เสียชีวิตพร้อมลูกชายอายุ 25 ปี และลูกสาวอายุ 23 ปี กลับภูมิลำเนาที่จังหวัดหนองคาย โดยการเคาะโลงศพทั้ง 3 โลงให้ทุกคนกลับบ้าน นายเดิมอดีตสามีและพ่อของลูกทั้งสองคนยอมรับว่าหลังเลิกรากับนางคำแสนก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย 4-5 ปี แต่ก็ยังติดตามความเป็นอยู่ของลูกทั้งสองคน ไม่คิดว่าจะอยู่ในกลุ่มผู้ประสบเหตุครั้งนี้เพราะข่าวหลังสุดทราบว่าอดีตภรรยาพาลูกไปทำงานก่อสร้างที่จังหวัดนครปฐม อีกร่างชื่อนายวิชาญอายุ 59 ปี เป็นโฟร์แมนไซต์งานก่อสร้าง รับผิดชอบอยู่ชั้น 29 ของตึกสตง.ร่างถูกพบเมื่อตอนตี 2ที่ผ่านมา และนำมาพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ก่อนที่จะแจ้งข่าวให้กับญาติมายืนยัน โดยทรัพย์สินที่ติดตัวส่วนใหญ่ยังอยู่ครบ มีเพียงพระเลี่ยมทองและสร้อยทองหนัก 3 บาทที่หายไป คาดว่าจะตกอยู่ใต้ซากตึก ทั้งนี้จะทำการเคลื่อนย้ายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุทัยธานีต่อไป ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตในวันนี้เพิ่ม 3 คน รวมที่พบศพแล้ว 11 คน ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บ 8 คน และผู้สูญหาย 76 คนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ